สวัสดีครับ ผมนายณภัทร รุ่นไวยวุฒิครับ การศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดเลขที่สองครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการหาค่าตัวต้านทานกันครับ ในการออกแบบและพัฒนาวงจรไฟฟ้าได้มีการประดิษฐ์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความต้านทาน เรียกว่าตัวต้านทาน เพื่อควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้า และความต่างศักย์ในวงจรไฟฟ้า ให้พอเหมาะกับการใช้งานต่างๆ โดยตัวต้านทานที่ใช้ในวงจรส่วนใหญ่ เป็นชนิดที่เรียกว่าตัวต้านทานค่าคงตัว ซึ่งมักทำมาจากฟิล์มคาร์บอน ฟิล์มโลหะ หรือฟิล์มออกไซด์ของโลหะ พันเอาไว้เป็นเกลียว และหุ้มด้วยฉนวนไฟฟ้าอีกชั้นหนึ่ง ในการบอกความต้านทานของตัวต้านทานค่าคงตัว จะบอกโดยการอ่านแถบสีที่อยู่บนตัวต้านทาน ซึ่งส่วนใหญ่จะมีแถบสีสี่แถบ วิธีการอ่านความต้านทานให้อ่านจากรหัสสี โดยแถบสีที่หนึ่งและแถบสีที่สองบอกตัวเลขที่หนึ่งและตัวเลขที่สอง แถบสีที่สามบอกตัวเลขของพหุคูณ หรือเลขยกกำลังนะครับ และแถบที่สี่นะครับ เป็นแถบแสดงความคลาดเคลื่อนเป็นร้อยละ อาจแสดงเป็นสมการได้ดังนี้ครับ ความต้านทานเท่ากับวงเล็บเปิดเลขแถบสีที่หนึ่งเลขแถบสีที่สองคูณด้วยสิบยกกำลังเลขแถบสีที่สามวงเล็บปิด และบวกลบด้วยเลขแถบสีที่สี่ครับ และหมายเหตุนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจว่าสีหรือแต่ละแถบนั้นมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สามารถดูตารางได้นะครับ มาถึงตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างมีอยู่ว่า ตัวต้านทานมีแถบสีดังรูปมีความต้านทานอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดให้นะครับ ก็คือแถบสีที่หนึ่งสีเหลืองเท่ากับสี่ แถบสีที่สองสีม่วงเท่ากับเจ็ดนะครับ แถบสีที่สามสีแดงเท่ากับยกกำลังสองนะครับ แล้วก็แถบสีที่สี่สีทองเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โจทย์ถามของเราวันนี้ก็คือ ค่าความคลาดเคลื่อนของ R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากสูตรที่ได้ว่า ความต้านทานเท่ากับวงเล็บเปิดเลขแถบสีที่หนึ่งเลขแถบสีที่สองคูณด้วยสิบยกกำลังเลขแถบสีที่สามวงเล็บปิด และบวกลบด้วยเลขแถบสีที่สี่ครับ หลังจากนั้นแทนค่าเลยครับ แถบที่หนึ่งสีเหลืองด้วยเลขสี่เป็นหลักสิบ แถบที่สองสีม่วงด้วยเลขเจ็ดเป็นหลักหน่วยครับ แถบที่สามสีแดงด้วยเลขสองเป็นเลขยกกำลัง และแถบที่สี่สีทองแทนความคลาดเคลื่อนเป็นบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะได้เป็นความต้านทานของ R เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อย คูณ ห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ หรือความต้านทานเท่ากับ สี่สิบเจ็ด คูณด้วย สิบ ยกกำลังสอง แล้วก็บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นตัดศูนย์ทั้งสองข้างเลยครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบเจ็ด คูณ ห้า นะครับ จะได้เท่ากับ สองร้อยสามสิบห้า โอห์มครับ และหลังจากนั้นนะครับหาค่าความคลาดเคลื่อนของ R ระหว่างลบห้ากับบวกห้านะครับ เริ่มจากน้อยสุดก่อนนะครับ ก็คือ R น้อยเท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อย ลบด้วย สองร้อยสามสิบห้า นะครับ จะได้เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยหกสิบห้า โอห์ม และหาค่า R มากที่สุดนะครับ จะได้เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อย บวกด้วย สองร้อยสามสิบห้า นะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า โอห์มนั่นเองครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ ความคลาดเคลื่อนของ R ระหว่างลบห้ากับบวกห้า เท่ากับระหว่าง สี่พันสี่ร้อยหกสิบห้า โอห์ม ถึง สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า โอห์มเองครับ เป็นไงบ้างครับ คงจะได้รับความรู้ไปมากมายแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีขั้นตอนใดผิดพลาดลงไปต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ